ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool
ความรู้ดีๆ จะฟรีเสมอไป มาเถอะครับ มาช่วยกันสร้างคลิปความรู้ดีๆ เพื่อคนรุ่นนี้และคนรุ่นต่อไปให้ถึง 1 ล้านคลิป สนับสนุนความฝันนี้ได้ทางมูลนิธิ ormschool บริจาคผ่านธนาคารกสิกรไทย ประเภทออมทรัพย์ ชื่อบัญชี มูลนิธิ ormschool เลขที่บัญชี 151-8-66332-8 คำตอบของโจทย์ข้อนี้คือ เมื่อเราเป็นผู้ให้ ทุกคนจะได้รับแบบไม่รู้จบ
มาดูข้อ37ข้อ37ข้อนี้เป็นพันธุศาสตร์เนาะเป็นใบเพชรดีกรีตรงนี้ ซึ่งเป็นเรื่องที่ยากที่สุดในชีวะ ตรงนี้เนาะ แต่มันก็ไม่ได้ยากมากอะนะถ้าน้องเข้าใจก็คือมันก็ไม่ได้ยากมากหรอก จริงๆแล้วเนี่ยพันธุศาสตร์พันธุประวัติของครอบครัวแห่งหนึ่งเขาบอกว่า แสดงการถ่ายทอดโรคพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนด้อยบนออโตโซม เป็นแผนภาพดังนี้ ก็จะมี พ่อแม่ ปู่ย่าตายายก่อนแล้วก็มาพ่อแม่แล้วก็ลูก เนาะ โดยที่เขาจะให้สี่เหลี่ยมเป็นผู้ชาย โดยสี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ยเป็นผู้ชายที่ไม่เป็นโรคก็คือ ปกติหรืออาจจะเป็นพาหะก็ได้ สิ่งที่น้องต้องรู้คือ สี่เหลี่ยมสีขาวเนี่ย เป็นคนปกติที่ไม่เป็นโรคแต่อาจจะเป็นพาหะได้เนาะ ตรงนี้จดไปว่า อาจ จะ เป็น พาหะ ได้ โอเคไหม เช่นเดียวกันตรงนี้ก็คือข้อความเดียวกันเลยตรงนี้ อาจจะเป็นพาหะได้ โดยเขาจะให้ผู้ชายเป็นสี่เหลี่ยมผู้หญิงเป็นวงกลมอันนี้เป็นหลักสากลเนาะคือเขาจะให้เพศชายเนี่ยเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็เพศหญิงเนี่ยเป็นวงกลม แล้วก็ระบายทึบเนี่ยคือเป็นโรค แล้วก็ถ้าไม่ระบายเป็นสีขาวเนี่ย คืออาจจะเป็นพาหะหรือว่าไม่เป็นก็ได้ไม่เป็นพาหะก็ได้หรือว่าจะเป็นพาหะก็ได้แต่ว่าไม่เป็นโรคแค่นั้นเอง โอเคแล้วก็มาดู เขาบอกว่ากำหนดให้ ลักษณะที่ไม่เป็นโรคควบคุมด้วยอัลลีล A ใหญ่แล้วก็ลักษณะที่เป็นโรคเนี่ยควบคุมด้วยอัลลีล A เล็กเนาะก็คือ A ใหญ่เนี่ยเป็นยีนเด่น A เล็กเป็นยีนด้อยเพราะว่าเขาบอกว่าเป็นโรคทางพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนด้อยใช่ไหม ตรงนี้ โรคทางพันธุกรรมที่ควบคุมด้วยยีนด้อย ถ้าควบคุมด้วยยีนด้อย คนที่จะเป็นโรคได้เนี่ยนะ คนที่จะเป็นโรคได้เนี่ยต้องเป็น A เล็ก A เล็กเท่านั้นใช่ป่ะ ใช่ไหมอันเนี้ยคือเป็นโรค แต่ถ้าเป็น A ใหญ่ A เล็กเนี่ยอันเนี้ยเป็นพาหะ แต่ถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ยคือ ปกติ แล้วก็ไม่เป็นพาหะ แต่คนที่เป็นพาหะเนี่ย ก็ไม่ได้เป็นโรคนะ ปกติเหมือนกันแต่ว่าตัวเองอ่ะเป็นพาหะ โอเคไหมเนาะพาหะนำโรคเฉยๆแต่ว่าร่างกายตัวเองอ่ะปกติดีแต่คนเนี้ย ปกติเลยก็คือไม่นำโรคด้วยแล้วก็เป็นปกติ 100% เป็นคนที่บริสุทธิ์เลยไม่ติดโรคอะไรเลยเนาะ ซึ่งน้องก็ต้องรู้ตรงนี้ก่อนจีโนไทป์ตรงนี้ก่อน พอน้องรู้จีโนไทป์ตรงนี้แล้วเนี่ย เราก็จะมาดู pedigree ตรงนี้ อ่ะ โจทย์ถามว่า ข้อใดถูกต้องใช่ไหม ข้อ1เนี่ยถามว่า ในรุ่นแรกเนี่ยรุ่นแรกมี1คนที่ไม่เป็นโรคแต่เป็นพาหะและอีก1คนไม่เป็นโรค และไม่เป็นพาหะทีนี้เนี่ย เขาน่าจะถามเกี่ยวกับใน pedigree ตรงนี้แหละ ฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่น้องต้องทำก็คือให้น้องเขียน จีโนไทป์ ทุกตัว เขียนทุกตัวเลยตรงเนี้ยเขียนออกมาเป็นจีโนไทป์แบบเนี้ย ว่าคนไหนเป็นอะไรคนไหนเป็นอะไรอ่ะ ทุกคนเขียนให้ได้ทุกคนเลยตรงนี้ แล้วน้องก็จะสามารถ ตอบคำถามตรงนี้ได้เลย เนาะก็คือเราต้องรู้แต่ละคนว่ามีจีโนไทป์เป็นแบบไหนเนาะอัลลีลเป็นแบบไหน เนาะก็คืออ่ะมาเริ่มกัน ทีนี้เนี่ยเราจะเริ่มจากคนที่เป็นโรคก่อนก็คือ รุ่นที่2คนที่1แล้วก็รุ่นที่3คนที่1เพราะมันจะดูง่ายกว่า คนไม่เป็นโรค เนาะคนที่เป็นโรคเนี่ย มันจะมีแค่อัลลีล A เล็ก A เล็กเท่านั้นที่เป็นโรค 100% ถ้าเป็นโรค 100% ยังไงก็ต้องเป็นอัลลีลนี้เท่านั้น แต่ถ้าคนที่ไม่เป็นโรคเนี่ยมี2อัลลีลหลักๆเลยก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ กับ A ใหญ่ A เล็ก ก็คือเป็นพาหะแล้วก็เป็นไม่เป็นพาหะเนี่ยคือ A ใหญ่ A ใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นได้2แบบเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนถูกปะเราก็จะ ไม่หาก่อนเราก็จะหาคนที่เป็นโรคก่อนตรงนี้ อ่ะมันก็ จะได้ว่า อันนี้ก็จะเป็น A เล็ก A เล็กอันนี้ก็เป็น A เล็ก A เล็กใช่ป่ะอ่ะทีนี้เราก็มาแกะต่อ พอเรารู้ว่าเป็น A เล็ก A เล็กอย่างนี้เนี่ย แล้วก็ พ่อกับแม่เนี่ย อาจจะเป็น A ใหญ่อะไรไม่รู้แล้วก็ A ใหญ่อะไรไม่รู้อย่างนี้ใช่ปะ โดยที่ไอที่พี่เว้นว่างอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็น A เล็ก หรือ A ใหญ่ก็ได้ใช่ป่ะอาจจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่อย่างนี้หรือว่า A ใหญ่ A เล็กอย่างนี้ก็ได้ใช่ป่ะเราก็ไม่รู้ว่าใครเป็นพาหะถูกไหม แต่น้องดูว่า เขาให้ลูกออกมาเนี่ย มีคนนึงเป็นโรคคนนึงไม่เป็นโรค ใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามันจะมี2กรณีก็คือ ไอตัวที่1เนี่ยอาจจะเป็น มี2กรณีก็คือในรุ่นที่1เนี่ยรุ่นที่1ตรงนี้นะ อาจจะเป็นอย่างนี้ อาจจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ คูณ A ใหญ่ A เล็ก ใช่ป่ะ หรือ A ใหญ่ A เล็กคูณ A ใหญ่ A เล็ก ใช่ไหม คือมันเป็นได้แค่2กรณีนี้ถูกป่ะ ตรงนี้ คือจะเป็น A เล็ก A เล็กไม่ได้อยู่แล้วเนาะเพราะว่า A เล็ก A เล็กเนี่ย มันจะเป็นโรคทันทีใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ย มันเป็นขึ้นสีขาวเงี้ยแสดงว่ามันน่าจะเป็น ไม่พาหะก็ ปกติหรือคืออาจจะมีพาหะ จริงๆต้องมีพาหะอย่างน้อย1คน อย่างน้อย1คนก็คือเราไม่รู้ว่าพาหะเนี่ยเป็นใคร อาจจะเป็นพ่อก็ได้หรือเป็นแม่ก็ได้อย่างน้อย1คนหรืออาจจะเป็นพาหะทั้ง2คนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยพี่จะ เขียนอย่างเงี้ย ตรงเนี้ยเขียนไปเลยว่า มีพาหะนำโรคเนี่ย มีพาหะอย่างน้อย1คน อาจจะเป็น2คนเลยก็ได้เป็นพาหะ2คนเลยก็ได้ รู้ได้ยังไงว่าทำไมต้องมีพาหะอย่างน้อย1คนเพราะว่าถ้าพ่อแม่เป็นปกติไม่มีพาหะเลยอย่างเช่น A ใหญ่ A ใหญ่คูณ A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย มันไม่มีสิทธิ์ที่จะออกลูกออกมาเป็นโรคอย่างนี้ถูกไหม ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกลูกออกมาเป็นโรคเพราะว่า น้องดูสังเกตจีโนไทป์ของพ่อแม่เนี่ยมันคือ A ใหญ่ทั้ง4ตัวเลยเห็นป่ะเวลาสร้างเซลล์สืบพันธุ์เนี่ยมันก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะสร้าง A เล็กออกมาอย่างนี้ได้ถูกป่ะ คือ A เล็กโผล่มาจากไหนไงถูกไหม A เล็กจะโผล่มาได้ยังไงอะถ้าในเมื่อพ่อก็เป็น A ใหญ่หมดเลยแม่ก็เป็น A ใหญ่หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามี A เล็กโผล่มาเนี่ยน้องต้องรู้เลยว่า ไม่พ่อกับแม่ก็ต้องมีคนหนึ่งอย่างน้อยคนหนึ่งอะที่เป็นพาหะ อาจจะเป็น แม่เป็นพาหะตรงนี้หรือพ่อเป็นพาหะก็ได้ หรือเป็นพาหะทั้งคู่เลยก็ได้ตรงนี้ อันนี้คือพาหะทั้งคู่อันนี้คือพาหะแค่คนเดียว มันก็จะอยู่ในเงื่อนไขที่ว่า มีพาหะอย่างน้อยหนึ่งคน ใช่ไหม ซึ่งมันไม่มีวันเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ตรงนี้ได้เนาะไม่มีวันเป็นไปได้ อ่ะทีนี้เราก็มาดูว่ามันควรจะเป็นกรณีไหน กรณีที่เป็นพาหะ1คนหรือว่าพาหะทั้งคู่เลย เราก็จะสร้างตาราง อย่างนี้ ก็คือตารางที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็กอย่างนี้ ก็คือตารางนี้ แล้วก็อีกตารางหนึ่งก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก A ใหญ่ A เล็กอย่างนี้ แล้วน้องก็ทำการ เขียนลงมา A ใหญ่เจอ A ใหญ่ A ใหญ่เจอ A ใหญ่ A ใหญ่ A เล็ก แล้วก็ A ใหญ่ A เล็ก อ่ะอีกตารางหนึ่งเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ แล้วก็ A ใหญ่ A เล็ก อันนี้ A ใหญ่ A เล็ก อันนี้ A เล็ก A เล็ก พอน้องเขียนตารางแล้วเนี่ยน้องจะสามารถทำนายรุ่นลูกที่ออกมาได้ คืออันเนี้ยเป็นช่องของพ่อแม่ตรงเนี้ย แนวนอนกับแนวตั้งเนี่ยเป็นช่องของพ่อแม่แล้วเวลาน้องจะทำนายรุ่นลูกใช่ป่ะน้องก็จะสร้างตารางอย่างนี้ใช่ไหมแล้วน้องก็ทำการ cross ระหว่างตัวนี้กับตัวนี้มาแต่ละช่องเนี่ย ดูแล้วก็สามารถรู้จีโนไทป์ของรุ่นลูกได้เลยโดยจีโนไทป์ของรุ่นลูกเนี่ยจะอยู่ใน ช่องที่พี่ไฮไลท์ตรงนี้ อันเนี้ยเป็นจีโนไทป์ของรุ่นลูก ที่เป็นสีเหลืองเนี่ยคือเราจะทำนายจีโนไทป์ของรุ่นลูกกัน ซึ่งรุ่นลูกเนี่ยถ้าเป็นกรณีแรกก็คือมีพาหะ1คนตรงเนี้ย ขออนุญาตเขียนว่า พาหะ1คน ส่วนอันนี้พาหะ2คนเลย โดยถ้ามีพาหะแค่1คนเนี่ยกรณีแรกเนี่ยนะ น้องจะสังเกตว่า มันจะไม่มี allele A เล็ก A เล็กเลยถูกป่ะมันไม่มี allele A เล็ก A เล็กเลยเพราะฉะนั้นจะไม่มีวันที่จะให้ลูกออกมาแล้วเป็นโรคถูกไหม ถ้าลูกออกมาเป็นโรคอย่างนี้เนี่ยตรงเนี้ยมีลูกออกมาเป็นโรคด้วยเนี่ยแสดงว่าน่าจะเป็นกรณีที่เป็นพาหะ2คนตรงนี้ ใช่ไหม เพราะมันจะมี allele A เล็ก A เล็กตรงนี้ที่พี่ไฮไลท์สีแดงไว้ตรงนี้ เห็นปะ ตรงเนี้ย มันให้ลูกที่เป็นโรค เพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นกรณีที่2มากกว่าเนาะก็คือพ่อกับแม่เนี่ยเป็นพาหะทั้งคู่ใช่ปะ มันก็จะได้ว่า ลูกเนี่ยออกมาเนี่ยจะมีเป็นโรคสัก1คนตรงนี้ อ่ะพอน้องได้ตรงนี้แล้วเนี่ยน้องก็จะรู้ว่ากรณีที่เป็นไปได้ของพ่อและแม่เนี่ยน่าจะเป็นกรณี ที่เป็น A ใหญ่ A เล็ก กับ A ใหญ่ A เล็กถูกป่ะเพราะฉะนั้นน้องสามารถเติมตรงนี้ได้แล้วว่ามันคือ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กใช่ไหมอ่ะทีนี้พอเรารู้แล้วว่ามันคือ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กหรือเป็นพาหะทั้งคู่เลย เราก็จะสามารถรู้ได้ว่า รุ่นต่อๆไปเนี่ยเป็นยังไง ทีนี้เนี่ย ไอตัว เนี้ยไอตัวที่เป็นเลข2ตรงเนี้ย มันมีสิทธิ์ที่จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กได้ถูกป่ะคือเราไม่รู้ว่ามันเป็นแบบไหนเพราะว่าพ่อแม่ที่เป็นพาหะ2คนเนี่ยมันให้ลูกได้หลายแบบมากเลย ซึ่งแบบที่เราเป็นไปได้เนี่ยคือ A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กถูกป่ะ ใช่ไหม เพราะว่าการที่เราสร้างตารางเราจะรู้ได้ว่า ไอตัว หมายเลข2ตัวเนี้ยซึ่งมันเป็นลูกคนหนึ่งในพ่อแม่ในนี้ด้วย มันจะมีสิทธิ์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือเป็นพาหะ A ใหญ่ A เล็กอย่างนี้ แต่ถ้าน้องดูรุ่นหลานเนี่ยที่ออกมาตรงเนี้ย จะสังเกตว่ามันมีเป็นโรคอีกแล้ว1คน ถ้ามีเป็นโรคอีกแล้ว1คนไม่มีสิทธิ์เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ถูกปะ น่าจะเป็นพาหะก็คือ A ใหญ่ A เล็กมันถึงจะส่งโรคตัวเนี้ยคือ A เล็ก A เล็กเนี่ยให้ลูกออกมาเป็นโรคได้ เพราะถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่นะน้องลองคิดภาพตามนะถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย คนนี้ก็ปกติเห็นปะคนนี้ก็ปกติมาแต่งกับใครไม่รู้ที่ปกติ เป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย มันก็ไม่สามารถให้ A เล็กได้เลยสักตัวถูกป่ะ แล้ว A เล็กมันโผล่มาได้ยังไงอ่ะถูกไหมตรงเนี้ย A เล็กมันโผล่มาได้ไง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ทันทีได้เลยว่าไอ้2เนี่ยนะ มันน่าจะเป็น A ใหญ่ A เล็กแน่นอน ไม่งั้นมันจะไม่มี A เล็กโผล่มาในรุ่นหลานถูกป่ะ น่าจะเป็น A ใหญ่ A เล็กแล้ว ก็จะ ตัดกรณีที่เป็น A ใหญ่ A ใหญ่ทิ้งไปเนาะ ก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็ก ทีนี้เนี่ย เราสามารถรู้3ได้ด้วยนะว่า3เป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กเพราะเรา ก่อนที่พี่จะเริ่มทำเนี่ยพี่ก็บอกไปแล้วเนาะว่าไอตัวที่ เป็นสีขาวเนี่ยเราไม่สามารถไว้ใจได้ว่ามันอาจจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ได้ 100% เราไม่สามารถบอกได้ว่ามันเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ได้ 100% ไอคนนี้อาจจะเป็นพาหะก็ได้ เป็นพาหะก็ได้ ถูกป่ะ ที่มันขึ้นสีขาวเนี่ยอาจจะเป็นพาหะก็ได้อาจจะเป็น A ใหญ่ A เล็กอย่างนี้ก็ได้ ซึ่งเราจะดูได้ยังไงเราก็ดูจากกรณีเดิมเลยก็คือตรงเนี้ย พ่อแม่เนี่ย คือถ้าเป็นไอตัวเนี้ยถ้ามันเป็น A ใหญ่ A ใหญ่เนี่ย มันจะเข้ากรณีตารางเนี้ย ตรงเนี้ย ซึ่งน้องจะสังเกตว่าลูกที่ได้ออกมาเนี่ยไม่มีใครเป็นโรคเห็นปะ มีเต็มที่แค่เป็นพาหะแต่ว่าไม่มีใครเป็นโรคแต่ทีนี้เนี่ยลูกออกมาเป็นโรค แสดงว่าไอตัวเนี้ยเป็น A ใหญ่ A เล็กไปแล้วใช่ปะไอตัวนี้ก็ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กด้วย เพราะว่าเวลาสร้างตารางตรงนี้แล้วเนี่ย ลูกออกมาจะได้เป็นโรค1คนเห็นปะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะ น้องต้องรู้เลยว่ามันน่าจะเป็นแบบตารางที่เป็นแบบพาหะ2คนเลยก็คือไอตัวเนี้ยก็จะเป็นพาหะด้วยเนาะก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กด้วย ตัวที่3เนี่ย เนาะก็จะเป็น A ใหญ่ A เล็กด้วย ทีนี้เนี่ย พอได้แบบนี้แล้วเนี่ย ไอตัวที่2กับ ไอตัวที่2ตรงนี้กับตัวที่3ตรงนี้เนี่ยเราก็ต้องมาหาอีกว่า มันเป็น A ใหญ่อะไรแล้วก็เป็น A ใหญ่อะไร ใช่ป่ะ ก็เหมือนเดิมเลยก็คือไม่ A ใหญ่ A ใหญ่ก็ A ใหญ่ A เล็ก ซึ่งพ่อแม่ที่เป็นแบบพันทางเนี่ย เป็นพาหะทั้งคู่เนี่ยนะ จะสามารถให้ลูกได้ ทุกแบบเลยเห็นป่ะ มันก็เลยไม่รู้ว่าสรุปแล้วมันจะเป็น A ใหญ่ หรือว่าเป็น A เล็กตรงนี้ เนาะ เราก็จะ เว้นไว้แค่นี้ก่อนเอาข้อมูลที่เรารู้เนี่ยที่เรารู้ชัวร์ๆเนี่ยก็มีที่พี่วงไว้ตรงเนี้ยเรารู้ตั้งหลายคนแล้วถูกป่ะแล้วเราก็เอามาตอบในช้อยก่อนเผื่อเขาถามแค่ตรงนี้ แต่ถ้าเขาถามไถมาถึงตรงนี้ด้วยเนี่ยเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่งเนาะ อ่ะ มาดูกัน ในรุ่นที่1เนี่ยมี1คนที่ไม่เป็นพาหะ มี1คนที่ไม่เป็น ที่ไม่เป็นโรคพูดผิด มี1คนที่ไม่เป็นโรค แต่เป็นพาหะและอีก1คนไม่เป็นโรคและไม่เป็นพาหะผิดเลยข้อนี้ไม่ใช่ ข้อนี้กล้าตอบเลยว่าไม่ใช่เพราะมันต้องเป็นพาหะทั้งคู่เลยก็คือ เราได้มาแล้วเนี่ยว่า A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กใช่ป่ะรุ่นที่1เนี่ยรุ่นที่1มีเป็นพาหะทั้งคู่ต้องเป็นพาหะทั้งคู่ เพราะว่าถ้าเป็นพาหะ1คนเนี่ย ก็คือจะเข้าตารางนี้ ถ้าเข้าตารางนี้แล้วเนี่ยน้องจะสังเกตว่ามันไม่มีลูกที่เป็นโรคเลยเห็นป่ะมันให้ลูกที่มันไม่เป็นโรคเลยที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองอยู่แต่มันมีลูกที่เป็นโรค1คนตรงเนี้ย แสดงว่ามันต้องเป็นตารางนี้ ที่มีลูกเป็นโรค1คนตรงนี้ ก็คือเป็นพาหะทั้งคู่เลยก็คือพาหะ2คนจะเป็น A ใหญ่ A เล็กคูณ A ใหญ่ A เล็กตรงนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตรงนี้มันไม่เป็นพาหะ ก็เลยผิด มาดูข้อที่ 37.2 กันบ้างเขาบอกว่าบุคคลที่3ในรุ่นที่2มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็ก อ่ะน้องก็มาดูว่าบุคคลที่3ในรุ่นที่2ก็คือตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ มีจีโนไทป์เป็น A ใหญ่ A เล็กเห็นป่ะตรงใช่ป่ะตรงเลยก็คือข้อนี้ถูกต้องเลยก็คือใช่ อ่ะ แล้วก็ 37.3 บอกว่า ถ้าบุคคลที่ 2 และ 3 ในรุ่นที่ 2 มีลูกคนที่ 4 จะมีโอกาสเป็นโรคร้อยละ 50% ก็คือบุคคลที่ 2 บุคคลที่ 3 ในรุ่นที่ 2 ใช่ไหม ก็คือคนนี้กับคนนี้เนี่ย มีลูกอีกคนนึงก็คือคนที่ 4 ก็คือต่อมาเนี่ยตรงเนี้ยมีลูกอีกคนนึง สมมุติว่ามีลูกอีกคนนึงแล้วทีนี้เนี่ย ไอ้ลูกคนเนี้ยมัน มีโอกาสเป็นโรคเนี่ย 50% จริงหรือเปล่าเราก็มาดูตาราง ไอ้2กับ3เนี่ย มันคือ A ใหญ่ A เล็กกับ A ใหญ่ A เล็กใช่ป่ะน้องก็มาดูตารางของ A ใหญ่ A เล็กคูณกับ A ใหญ่ A เล็กก็คือตารางนี้ น้องจะสังเกตว่าลูกที่เป็นโรคเนี่ย มันไม่ใช่ 50% ใช่ป่ะ มันเป็นแค่ 25% ใช่ไหม เพราะอะไรถึงเป็น 25% เพราะว่า ใน4คนเนี่ยจะมีเป็นแค่1คนเห็นป่ะ ใน4คนมีเป็นโรคแค่1คนก็คือ1ใน4คน เป็นโรค1ใน4ใช่ป่ะเป็นโรค1ใน4ก็คือ1ใน4ก็คือ 25% ถูกไหม1ใน4เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ใช่50เนาะ มีโอกาสเป็นโรคร้อยละ25นั่นเองข้อนี้ก็เลยผิดไม่ใช่ เนาะ อ่ะพันธุศาสตร์ก็จะยากนิดนึง เนาะ ซึ่งเราก็ต้องพยายามนิดนึงเนาะ อ่ะ ก็คือ พี่สรุปแล้วนะสรุปก็คือ น้องต้องดูว่าเขาให้โรคพันธุกรรมแบบไหนถ้าเป็นโรคพันธุกรรมควบคุมด้วยยีนด้อยเนี่ย เราก็จะสมมุติให้ A เล็ก A เล็กเนี่ยเป็นโรค แล้วมันก็จะมีพาหะซึ่งพาหะเนี่ยจะไม่เป็นโรคแต่ว่าเป็นพาหะเฉยๆแล้วก็คนปกติก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ตรงนี้ ทีนี้เนี่ยเราก็มาดูตารางตรงนี้ ไม่ใช่ตารางสิเขาเรียกว่าใบเพดิกรีตรงนี้ เราก็ก่อนอื่นเนี่ย เราก็จะมาเขียนจีโนไทป์ กับคนที่เป็นโรคก่อนเพราะว่ามันดูง่ายก็คือคนที่ระบายสีดำเนี่ยพี่ก็จะเขียนจีโนไทป์ก่อนเลยก็คือ A เล็ก A เล็กกับ A เล็ก A เล็กทีนี้เนี่ยพี่ก็จะมาดูต่อว่าอ่ะ ไอตัวพ่อกับตัวแม่ตรงเนี้ย มันเป็นอะไรได้บ้าง เนาะซึ่งมันเป็นระบายสีขาวเนี่ยระบายสีขาวทั้งคู่เนี่ย ไอตัวที่มันระบายสีขาวทั้งคู่เนี่ยมันอาจจะเป็นทั้งพาหะก็ได้หรืออาจจะเป็นปกติเลยก็ได้ก็คืออาจจะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กก็ได้ใช่ป่ะ แต่ถ้าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่ใช่ไหมมันก็จะเป็นกรณีนี้ ก็คือ A ใหญ่ A ใหญ่ คูณกับ A ใหญ่ A เล็ก หรือถ้าเป็น A ใหญ่ A เล็ก กับ A ใหญ่ A เล็กก็จะเป็นกรณีนี้ก็คือเป็นพาหะทั้งคู่หรือเป็นพาหะ1คน แต่ถ้าเป็นพาหะ0คนเนี่ยเป็นไปไม่ได้เนาะ พาหะ0คนเลยไม่ได้เนาะเพราะว่าถ้าเป็นพาหะ0คนเลยปั๊บเนี่ย ลูกที่เกิดมาจะไม่มีใครเป็นโรคแต่นี่มันมีคนเป็นโรคแสดงว่ามันต้องมีพาหะอย่างน้อย1คน ตรงเนี้ยบ่งบอกว่า ต้องมีพาหะอย่างน้อย1คน เนาะคือน้องดูตรงสีระบายสีดำเนี่ยน้องต้องปิ๊งไอเดียขึ้นมาตรงนี้ที่พี่ วงกลมอยู่ตรงนี้ ว่ามันต้องมีพาหะอย่างน้อย1คนแน่ๆเลย อาจจะเป็น2คนก็ได้นะเพราะว่าเราใช้คำว่าอย่างน้อย1คน อ่ะแล้วทีนี้เราก็ไม่รู้อีกว่าเฮ้ยมันจะเป็นพาหะทั้งคู่เลยหรือเปล่าคือไอ้1กับ2เนี่ยเป็นพาหะทั้งคู่เลยหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นพาหะแค่คนเดียวและอีกคนนึงอ่ะอาจจะเป็นปกติ A ใหญ่ A ใหญ่เลย เราก็เลยต้องมาแยกกรณีไงว่าถ้าเป็นพาหะ1คนเนี่ยก็จะเป็น A ใหญ่ A ใหญ่คูณกับ A ใหญ่ A เล็ก อ่ะอันนี้คือกรณีของพาหะ1คน แล้วก็ถ้าเป็นพาหะ2คน เราก็จะแยกเป็น A ใหญ่ A เล็กคูณกับ A ใหญ่ A เล็ก อ่ะอีกกรณีหนึ่งแล้วน้องก็ต้องมาทำหน้าที่ในการสร้างตารางทำนายลูกออกมาทำนายลูกที่เกิดมาว่าจะมีลักษณะอย่างไร เราก็จะสร้างตารางของกรณีทั้งสองเนาะ พอสร้างออกมาแล้วเนี่ยน้องจะได้2ตารางตรงนี้น้องจะสังเกตว่าตารางที่มีพาหะ2คนเนี่ยถึงจะให้ลูกที่เป็นโรคได้เนาะ ถึงจะให้ลูกที่เป็นโรคได้แต่พาหะ1คนไม่สามารถทำให้ลูกเป็นโรคได้เลยสักคนเดียว ตรงที่พี่ไฮไลท์สีเหลืองอยู่คือ จีโนไทป์ของรุ่นลูก เพราะฉะนั้นเราก็เลยฟันธงได้เลยว่าไอตัวเนี้ยมันต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กแล้วก็ไอตัวเนี้ยก็ต้องเป็น A ใหญ่ A เล็กทั้งคู่ พอเรารู้ไอตัวนี้เสร็จปั๊บเนี่ย เราก็มาดู คนคนนี้กันบ้าง คนคนนี้เนี่ย เป็นปกติ ถ้าเป็นปกติก็คือแสดงว่าอาจจะเป็นA ใหญ่ A ใหญ่หรือ A ใหญ่ A เล็กถูกไหมเพราะว่ามันไม่เป็นโรคเนี่ยคนที่2เนี่ยไม่เป็นโรคแสดงว่าอาจจะเป็นถ้าไม่เป็นโรคเนี่ยอาจจะเป็นพาหะหรือเป็นคนที่ไม่เป็นพาหะตรงนี้ ซึ่งเราก็ยังไม่รู้ว่าตกลงมันเป็นพาหะหรือไม่เป็นพาหะแต่เราก็มาดูรุ่นลูกอีกตรงนี้รุ่นลูกเนี่ยปรากฏว่ารุ่นลูกมันก็ มีคนเป็นโรคอีกถ้ามีคนเป็นโรคอีก ไอ้2เนี่ยนะมันน่าจะเป็นพาหะแล้ว ใช่ป่ะมันน่าจะเป็นพาหะแล้วมันถึงจะให้ลูกเป็นโรคได้ถูกไหมไม่งั้น A เล็กมันจะโผล่มันได้ยังไงถูกป่ะ ก็เหมือนเดิมเลยก็เหมือนเดิมเลยคิดเหมือนเดิมเลยพอมันเป็น A ใหญ่ A เล็กแล้วเนี่ย พอตรงนี้มันเป็น A ใหญ่ A เล็กใช่ป่ะตัวที่2เนี่ยเราก็มาดูตัวที่3ตัวที่3น้องก็ต้องตอนแรกเนี่ยน้องก็ไม่รู้หรอกว่ามันเป็น เป็นตัวนี้หรือว่าเป็นตัวนี้ เราก็ไม่รู้ว่าเป็น A ใหญ่ A ใหญ่หรือว่า A ใหญ่ A เล็ก แต่จากประสบการณ์ที่ทำไอตัวที่1ตัวที่2ของรุ่นที่1แล้วเนี่ยเราก็จะรู้ได้ว่าถ้ามีลูกเป็นโรค1คนเนี่ยพ่อกับแม่ต้องเป็นพาหะพร้อมกันถึงจะมีลูกเป็นโรค1คนได้ ถ้าเป็นพาหะอย่างน้อยคนใดคนหนึ่งแบบเป็นพาหะแค่คนเดียวแล้วอีกคนหนึ่งเป็น A ใหญ่ A ใหญ่อย่างเงี้ย มันไม่สามารถให้ลูกที่มันเป็นโรคได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะรู้ได้อีกว่าไอตัว3เนี่ยน่าจะเป็น พันทางหรือพาหะนั่นเองก็คือ A ใหญ่ A เล็กเพราะมันให้ลูกที่เป็นโรค1คนตรงนี้ ถ้าให้ลูกเป็นโรค1คนตรงนี้พ่อกับแม่ต้องเป็นพาหะพร้อมกัน พ่อกับแม่ต้องเป็นพาหะพร้อมกัน ดูได้จากตารางที่เราสร้างตรงนี้ อ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยรู้ จีโนไทป์ ของทั้งหมดนี้เลยก็คือตรงนี้ยกเว้น รุ่นที่3เนี่ยก็คือที่พี่เว้นว่างไว้ตรงเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้ ตรงเนี้ยเราไม่สามารถรู้ได้แล้วเพราะว่าเราไม่ได้รู้ว่ารุ่นลูกที่เขาออกมาเนี่ยเป็นลูกแบบไหน เนาะก็คือลูกที่ มันจะมีต่อใช่ไหมถ้าสมมุติว่ามีลูกต่อเนี่ยมันก็จะมีต่ออย่างนี้แต่เราไม่รู้ว่า เขามีลูกเป็นแบบไหนเราก็ไม่สามารถทำนายได้ว่าไอตัว2กับ3เนี่ยมีจีโนไทป์แบบไหนเราก็จะเว้นว่างไว้ก็คือเป็น A ใหญ่แล้วก็ขีด A ใหญ่แล้วก็ขีดอย่างนี้ก็คือไม่รู้ตรงนี้ก็คือไม่รู้ แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยที่รู้เนี่ยคือโจทย์เขาก็ถามแค่ตรงนี้ใช่ป่ะโจทย์เขาก็เลี่ยงให้เนาะเขาก็ถามแค่ตรงนี้ เราก็หาแค่ตรงนี้ก็พอแล้วโจทย์ก็เอามาถาม3ข้อตรงนี้เราก็ตอบได้หมดเลยใช่ป่ะ แล้วก็มีข้อที่ตรงนี้ ที่หาร้อยละเนี่ยเราก็แค่ดูในตารางว่าเนี่ยมันมีลูกเป็นโรค1คน จาก4คนจาก4ช่อง จาก4ช่องเนี่ยจะมี1คน ก็คือ1ใน4ใช่ป่ะ1ใน4คนเนี่ยจะมี1คนเป็นโรคใน4คนจะมี1คนเป็นโรคก็คือ1ส่วน4 1ส่วน4จะทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ก็เอาไปคูณ100เอาไปคูณ100มันก็จะได้ว่า 25% 25% อันนี้มันบอก50ก็เลยผิดเนาะข้อนี้ก็เลยตอบไม่ใช่นั่นเอง โอเคข้อนี้ก็ประมาณนี้ครับ
ออมความรู้ ออมวิชา ออมปัญญา ormschool